สิงหาพาเศร้า เปิดสี่คู่รักซุปตาร์ลดความสัมพันธ์สะเทือนวงการ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ทำเอาแฟนคลับของคู่รักคนบันเทิงหลายคู่ต้องน้ำตาซึมทีเดียว เมื่อคู่รักในดวงใจเดินทางมาถึงทางตัน จนต้องขอลดความสัมพันธ์ถอยหลังกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม เจเพชรจ้า นิวเคลียร์ หรรษา คู่สามีภรรยาที่หลายคนลุ้นในความสัมพันธ์มาพักใหญ่ หลังจากที่ทั้งคู่เริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัว จนในที่สุดทั้งสองก็ได้ออกมาประกาศขอลดความสัมพันธ์กลับมาเป็นเพื่อนรัก และขอทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกต่อไปให้ดีที่สุด ไมค์ ภัทรเดช ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ไม่ต้องเฉลยสเตตัสแต่แฟนๆ ต่างก็รู้กันดีในความสัมพันธ์ และล่าสุดฝ่ายหญิงก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนว่าขอลดสถานะกลับไปเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพราะอยากให้ฝ่ายชายได้ใช้ชีวิตของตัวเอง ในขณะที่ฝ่ายชายก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อน และจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป แพท ณปภา ที่เธอได้เปิดใจถึงเรื่องราวความรักผ่านรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมว่าตัวเองนั้นมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะ และได้พูดกับฝ่ายชายตรงๆว่าขอเป็นเพื่อนกันได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็แยกย้ายกันไป เพราะตนรู้ว่าตัวเองทำหน้าที่ในแบบที่อีกฝ่ายต้องการไม่ได้ เลยขอเบรกสัมพันธ์ไว้แค่นี้ มิกค์ ทองระย้า โบว์ เมลดา เป็นอีกคู่รักที่ช็อกวงการบันเทิงและแฟนคลับ หลังทั้งคู่ได้ unfollow ไอ จี ซึ่งกันและกัน ซึ่งได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุภายหลังว่าขอจบความสัมพันธ์ในฐานะคนรัก เนื่องจากทัศนคติและมุมมองในความรักของทั้งคู่ไม่ตรงกัน เลยขอพักไว้เท่านี้ และขอกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ